สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอังคารเช้าวันทำงานวันที่ 2 แล้ว แวะมาเบิ่งน้ำครับ แวะมาเบิ่งหมายตกปลา <coughs> ปลาเข้าหลายอยู่ครับ เห็นปลาเข้าหลาย เห็นปลาอันไล่ปลาน้อยอยู่นี่ครับ จักแม่นปลาโดหรือปลาหยัง จักแม่นปลาโดหรือปลาสูดมันอยู่นี่ นี่ครับ อยู่นี่ อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้แหละ มันเข้ามาครับ น้ำแย่เข้ามา น้ำขึ้น น้ำขึ้น ปลาเข้า เพราะว่าอันเขาเจ้าว่าได้ปลาอยู่ น้ำมันขุ่น น้ำเริ่มขุ่นละ เพราะว่าน้ำไหลมาแต่พู้น พู้นเทิงพู้น ฝนตกเทิงๆ ครับ ทางศรีสะเกษมันแฮง ตัวนี้อยู่บ้านผมนี่ก็ตกแฮงแล้วครับ ตกค่อยๆ <coughs> ว้าย <coughs> ว้าย บ่ได้จมหาเนาะ ขอโทษขออภัยครับ <laughs> เห็นปลาขึ้นหลายโตอยู่ครับ ปลาขึ้นหลายอยู่ นี่แหละ ผมสิมาจัดอยู่นี่แหละครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้น โอ้ ผมก็ขึ้น โอ้ ขึ้นดูแฮงอยู่หั่น เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่ น้ำแย่เข้ามา ปลามันสิเข้ามาไล่ปลาน้อย เดี๋ยวผมเห็นปลาอยู่นี่ นี่ อยู่หม่องก้อนหินนี่ มันไล่ปลาน้อยอยู่นี่นะครับนี่ อยู่หม่องนี้แหละนี่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง จักมันปลาโดหรือปลาสูด เนี่ยครับ มันดีอยู่หม่องอันก้อนหินนี่ครับ อยู่หลังก้อนหินนี่ อยู่นี่หลังก้อนหินนี่ละ นี่ อยู่หลังก้อนหินนี่ ลี้ดีแฮงปลาสูดนี่ ลี้ดี ลี้ท่าจอบ มันจอบกินปลาน้อย จอบกินปลาน้อยนะ <coughs> นี่ก็ขึ้นอีกแล้ว ปลาขึ้นหลาย โอ้ ปลาเข้ามาอยู่ ปลาเข้า นี่หม่องนี้ปลาขึ้นดูแฮงครับนี่ นี่หม่องนี้ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง นี่หม่องนี้ครับนี่ ปลาขึ้นดูแฮง นี่หม่องนี้ เป็นน้ำไหลครับ โอ้ อยู่พุ้นก็ขึ้น โอ้ ปลาขึ้นหลาย ปลาขึ้นหลายพี่น้อง พุ้นเขาเจ้าก็ลงดางครับพุ้น พุ้น พากันขี่เรือลงดาง พุ้นพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็ลงดาง เข้าสู่ โอ้ ขึ้นอีกแล้วครับ อยู่นี่ นี่ขึ้นอีกแล้ว กำลังสิเว้ากัน นี่ ขึ้นอีกแล้วอยู่หม่องนี้ แถวก้อนหินนี่ โอ้ย บ่พลาดแท้คันเป็นแนวนี้ อาทิตย์ บ่พลาด บ่พลาด ไปครับพี่น้อง <laughs> บ่พลาดดอก เพราะว่าได้โตแท้ละ ถ้าปลาเข้าแน่นี่ เห็นปลาเข้าหลายอยู่ ปลาขึ้นหลาย มันต้องขึ้นมาก็อีกแหน่จักหน่อยครับเนี่ย มันเป็นร่องน้ำ มันเป็นน้ำตัวนี้ เป็นร่องน้ำตัวนี้ ปลามันสิเข้ามานี่ ปลาน้อยสิเข้ามานี่ ปลาใหญ่ก็สิเข้ามา โอเค โอเคเลยครับ น้ำขึ้น โอเคเลย ฝนตก <laughs> นั่น นี่ก็นี่ละมองหันนะ โอ้ ปลาขึ้นดีครับ โอ้ ปล่อยด่างแล้วก็กลับ ยังค่อยมากู้ไปยัก ปล่อยด่างไหลลงไปพุ้น <coughs> น้ำขึ้นอยู่พี่น้อง น้ำขึ้นปลาก็เข้า ปลาเข้าหลายอยู่นะ โอ้ย นั่นดิ นั่นดิ ไปๆ ครับผม ไปทำงานกันครับ เดี๋ยวแวะไปซื้อกับข้าวอยู่ <laughs> แวะมาดูไม้ตกปลา โอเคครับ อาทิตย์นี้ก็เจอกันนี่แหละครับ ไปครับผม พี่น้อง สวัสดีครับ